ค่ะท่านผู้ชมค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องครับผม
ค่ะ มื้อนี้ก็มาพบกับน้ำเชียร์กับเก้ามาเชียร์
ครับ
วันที่ 24 ธันวาคม 66 เด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับผม
ค่ะ บรรยากาศเย็นๆ ค่ะ เย็นมากเลยค่ะ ยามมื้อเช้าเนาะ
ครับ
ค่ะ 3 วัน 4 วันนี้ค่ะ เพิ่นว่ามันสิหมดวันที่ 26 ค่ะ โอ้ เราก็จะมาใหม่
ครับ
ฮ้อนแล้วก็มาใหม่ หนาวเนาะ หนาวอยู่บ้านนอกน่าจะเป็นหมดเดือนธันวาเด้เนาะเฒ่า ที่เฮาเห็นกัน โอ้ย เดือนธันวาพะนะ อันเดือนมกราค่ะท่านผู้ชมเนาะ
ครับ
ค่ะ ปลายเดือนค่ะ เอาค่ะท่านผู้ชม คลิปนี้พี่น้องก็ถามกันมาหลาย เลขมักไผมักมัน เลขบ่น่าลงทุน เพราะว่าเพิ่นถามมาหลายค่ะ งวดว่างหันเพิ่นกระดับอยู่เนาะค่ะ เลขดับบนแม่ละเอียดค่ะท่านผู้ชม แม่ละเอียดค่ะ เพิ่นให้เก้ามาเชียร์มาประมาณ 7-8 งวดแล้วเนาะ
แม่นประมาณนั้น
ค่ะ ให้มา 7-8 งวดแล้วค่ะท่านผู้ชมค่ะ ก่อนอื่นจะไปรับชมรับฟังตัวเลขดับน้ำเชียร์กับเก้ามาเชียร์ ก็ขอขอบพระคุณแม่ที่เพิ่นส่งแนวทางให้น้ำเชียร์ พร้อมกับเลขพี่ใหญ่พร้อมเด้อค่ะ ขอบพระคุณพี่ใหญ่เนาะ
ครับ
ค่ะ พี่ใหญ่ค่ะท่านผู้ชมค่ะ เอฟซีเพิ่นโทรนำเนาะ เพิ่นก็อยากเห็นเลขดับของพี่ใหญ่ เพราะว่างวดว่างหันนี่ พี่ใหญ่เอาไม่อยู่ค่ะ บ่ผ่าน
7 ค่ะ มา
แต่ว่าเพิ่นดับมาเป็นสิบสิบงวดแล้วค่ะ
เอาอยู่หมด
เอาอยู่หมดตัวเดียวค่ะ พี่น้องเพิ่นก็ขอมาเนาะ พี่น้องเนาะ
ครับ
ค่ะ ผู้เพิ่นที่ขัดแย้งกันกับเลขดับก็ปล่อยผ่านค่ะ ผู้เพิ่นมักก็มี ผู้เพิ่นมักเบิ่งซื่อๆ ก็มีค่ะ ผู้เพิ่นคอมเมนต์นานาจิตตังไปทั่วทีปทั่วแดนก็มี
ครับ
ค่ะ เอา
มื้อนี้มาสำรวจ
เนาะ สรุปเลขดับให้เบิ่งพร้อมค่ะ
ครับ
คืนนี้อย่าฟ้าวนอนเด้อค่ะ คืนนี้เลขสามสำนักที่น้ำเชียร์เฮ็ดเข้ามาสองงวดแล้ว แต่ว่าออกตัวกลับ 79 ออก 97 75 ออก 57
ครับ
ค่ะ มี 10 คู่ค่ะ เลขน้ำเชียร์หลายอีหลีค่ะท่านผู้ชม มันได้จังซี่เนาะค่ะ
มาสำรวจหมากม่วง
ค่ะ
สามฤดูก็ว่าได้เด้อครับผม ออก
โอ้ ลมแฮงค่ะท่านผู้ชม เป็นหวัดเป็นหยังกันหมดแล้ว ใช่ล่ะ
นี่เลย
จะเฝ้าบิดทันเถาะ มันนั่นนั่นอยู่ ให้มันแดดซะก่อนจะค่อยกิน เอาไปฝากเอฟซีเนี่ย
มะม่วง
ค่ะ พุ่นทางในก็มีพุ่น
ได้กินยังปีเด้อครับผม
ค่ะ
ได้กินตลอดปี
ป๊าด
เบิ่งความดกแล้วบาดนี้นะ ป๊าด จังได๋ครับ
ใช่ล่ะ บ่เฒ่าเป็นตะล่วงอยู่ มันทันได้จับ เป็นตะล่วงเนาะค่ะท่านผู้ชมมึงเนี่ย ดก ดกคัก
ยังบ่แม่นแท้บ่
อันนี้สงสัยจะแท้
แท้แล้วนะ
แม่ใหญ่อัน พ่อใหญ่เพิ่นอันบ่ได้ฉีดยาเด้ค่ะท่านผู้ชม เพิ่นให้หดทุกมื้อ
ยัง
ค่ะ เอาแม่นยังนอนอยู่นั่น โอ้
พี่ใหญ่
ไปค่ะท่านผู้ชม ไปเบิ่งตัวเลขค่ะ น้องเคยเห็นเคียงหัวบ่
ดูว่ากินได้ตัวนี้ อ๋อ ตัว
เคียงหัวบักถั่วแม่ค่ะท่านผู้ชม กินบ่ทัน อ่อนซ้อนเลยถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะ หม่องใดก็มีแต่ว่าของเฮามันก็อ่อนซ้อนเนาะ พุ้นน่ะค่ะท่านผู้ชม สี่หลังกินนำกัน
กินบ่ทันเด้อครับ
กินบ่ทัน เก็บทุกมื้อค่ะท่านผู้ชม มื้อเช้าก็เอามาเชียร์กะผัดคะน้า เอา คือพากันนั่งอยู่หั่น มา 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 ขึ้นเฮียนปะ ปะ ขึ้นเฮียนมาเร็ว หนาว ปะลูกปะ เอาค่ะท่านผู้ชม คืนนี้เจอกันเนาะ
ครับผม
ค่ะ 10 คู่ ค่ะ ของแท้ <laughs> เลขหลายค่ะท่านผู้ชมเนาะ
ครับ เข้าทุกงวดเลยเด้อ
ค่ะ สองงวดแล้วค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะ เลขหลายก็หาตัวมาตัดเอาเด้อค่ะท่านผู้ชมเนาะ
ครับ
คืนนี้เจอกันเด้อค่ะ มาแล้วค่ะท่านผู้ชม เลขแม่ละเอียดค่ะ ค่ะ เลขมักไผมักมันเด้อพี่น้องค่ะ พี่น้องเพิ่นขอมาเนาะ ผู้เพิ่นมักก็มีค่ะ เพิ่นได้เลขหลายมา คือจั่งนำเชียร์นี่ล่ะค่ะ ประกบเลขหรือว่าอาจารย์เพิ่นให้หลายมา พี่น้องก็ต้องการเลขดับเนาะ
ครับ
ค่ะ ผู้เพิ่นบ่มักปล่อยผ่านเด้อพี่น้อง ปล่อยผ่านค่ะ เพิ่นก็เฮ็ดเป็นตามสูตรของเพิ่น เพิ่นก็เลยนำมาให้นำเชียร์กับเก้ามาเชียร์ เอาส่งให้พี่น้องเบิ่งค่ะ นี่ล่ะค่ะ ผิดพลาดมาก็อย่าว่ากันเด้อพี่น้อง
ครับ
ค่ะ นำเชียร์ก็เว้าแล้ว แต่กี้ว่าสิบ่ลง บัดนี้ FC ว่าต้องลง สรุปแล้วพี่น้องสิว่าจั่งใดก็สิลงคือเก่าค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะ ผู้บ่อยากเบิ่งก็มีหน่อย
ครับ
ผู้เบิ่งก็หลายเนาะ
ครับ เลือกดูเอาครับผม
ค่ะ เลือกเอาค่ะพี่น้อง ค่ะ นี่ล่ะค่ะ แม่ดับ 7 และ 8 ค่ะ บนทุกหลักค่ะท่านผู้ชมเนาะ
ครับ
ค่ะ งวดว่างหันนี่ก็คักอยู่ดิ
แม่ละเอียด ว่างหันดับ 1 กับ 2
ค่ะ นี่นะคะ มานำเชียร์สิสรุปให้เบิ่งอีกค่ะ เดี๋ยวเด้อค่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวเด้อ พี่ใหญ่กทมเนาะ
ครับ
ค่ะ งวดว่าหันนี่ตัวเด่นกับตัววิ่งกะหลุดค่ะท่านผู้ชม ค่ะ ตัววิ่งตัวประกบคู่เลขดับกะหลุดค่ะ ซึ่งเลขดับพี่ใหญ่กทมหลุดยากค่ะ เลขเห็นบ่ค่ะท่านผู้ชมเดินมาย่าวกะหลุด เลขเกิดเดินมาย่าวกะหลุดเนาะ
ครับ
ค่ะ ขนาดเลขดับเพิ่นเดินมาย่าวเพิ่นก็ยังหลุดอยู่ค่ะ เลขดับไม่มีในกองสลากเพิ่นก็รู้กันทุกคนน่ะล่ะค่ะท่านผู้ชมค่ะบ่ต้องบอกเพิ่นดอกเพิ่นรู้หมดค่ะเนาะ
ครับ แม่น
ค่ะ นี่ล่ะค่ะท่านผู้ชมเนาะพี่ใหญ่กทมเพิ่นให้เด่นบนคือ5กับ8ประกบคู่2ตัวบน52และ82อันนี้เลขดับพี่ใหญ่กทมเลขไม่น่าลงทุนบนทุกหลักคือ6ค่ะท่านผู้ชม
ครับ
คือ6ค่ะอันสองสายนี่ดับทุกหลักเด้อค่ะสองสายนี้คือดับทุกหลักเนาะ
ครับผม
ค่ะสองสายดับทุกหลักค่ะเอานี่ค่ะมาเบิ่งกันดับบนนี่เด้อค่ะท่านผู้ชมดับบนอ่านหัวข้อนำเด้อค่ะพี่น้องก็ว่าน้ำเชี่ยลงเลขดับให้แน่อันน้ำเชี่ยลงแต่ตองวดพุ่นนะคะเลขออกน้ำเชี่ยลงให้เลยค่ะ
ครับ
ยังแต่พี่ใหญ่กทมกับแม่ละเอียดค่ะพ่อสำเนียงดับ0 10กับหน่วยพี่ประกายดับ1หลัก10ค่ะท่านผู้ชมสองท่านนี่ไป10หรือว่าไปหน่วยก็ได้ค่ะนี่เพิ่นบ่ดับทุกหลักเพิ่นดับหลักเนาะ
ครับ ครับผม
ค่ะสองสำนักนี้เพิ่นดับทุกหลักค่ะท่านผู้ชมสองสำนักนี้ดับทุกหลักค่ะเสนอเป็นเพียงแนวทางมักกะจัดคัดกะพานเด้อพี่น้องค่ะเอาสำหรับเลขล่างเด้อค่ะท่านผู้ชมสำหรับเลขล่างก้าวมาเชียร์ดับ3ค่ะอาจารย์ผู้ดับ5ค่ะท่านผู้ชมค่ะอาจารย์ผู้ดับ5
ทุกหลัก
ทุกหลักค่ะก้าวมาเชียร์กับทุกหลักค่ะนี่แหละค่ะท่านผู้ชมเนาะ
ครับ
เลขดับมันก็เป็นผลดีนำเสนอสำหรับผู้เพิ่นที่เบิ่งแล้วเพิ่นมีความรู้วิเคราะห์เนาะ
ครับ
ค่ะเพิ่นก็รู้ว่าเลขดับมันบ่มีในกองฉลากแต่เพิ่นต้องเอาไปตัดเพื่อจะให้ได้เลขน้อยลงก็คือจังน้ำเชี่ยได้เลขมาหลายลงให้พี่น้องเบิ่งนี่ล่ะค่ะเลขหลายเพิ่นให้มาหลายน้ำเชี่ยก็ลงหลายเพิ่นให้2โตคือแม่อ๋อยน้ำเชี่ยก็ลง2โตค่ะท่านผู้ชมค่ะนี่ล่ะค่ะตัวเลขก็เลย
ครับ
นี่ค่ะ สรุปเลขดับให้ FC ดูเด้อค่ะท่านผู้ชม คืนนี้เจอกันเด้อค่ะท่านผู้ชม คืนนี้เจอกัน เลข
ประกบบน
ประกบบน
สามสำนักทีมใหม่
ค่ะ สามสำนักทีมใหม่ เข้ามาสองงวดติดแต่ออกตัวกลับค่ะ ออกตัวกลับ นี่แหละค่ะ ไปเสี่ยงไปล้วงไข่ก็ได้สองงวดเป็นเลขล่าง ก็มาเชียร์กับน้ำเชียร์ก็บ่เอาค่ะ เฮ็ดแบบนี้ให้พี่น้องประกบให้เบิ่ง ก็มาเชียร์กับน้ำเชียร์ก็บ่เอา มันของมันค่าอีหยังพี่น้อง เป็นคือน้ำเชียร์กับเก้ามาเชียร์บ่ เลขลาวองค์พระพิฆเนศเพิ่นก็ให้ ก็บ่ได้ค่ะท่านผู้ชม ขนาดแม่ FC ว่าซื้อแน่เด้อเลของค์พระพิฆเนศ 3443 ก็บ่เอานะเฒ่า
ครับ
มันค่าอีหยังค่ะท่านผู้ชม สงสัยสิได้ไปอาบน้ำมนต์เนาะ <laughs> นี่ล่ะค่ะท่านผู้ชม 10 คู่ น้ำเชียร์เอาหลายกว่านี้อีก ครับ พุ้น ไปกลับพร้อม นี่ก็ โอ้ย จักสิว่าจั่งใดเนาะ
เจอกันคืนนี้ครับผม
เจอกันค่ะ เอาค่ะท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้ก็เป็นเลขไม่น่าลงทุน เลขมักไผมักมันเนาะค่ะ อากาศก็กำลังสิแดดออกค่ะท่านผู้ชม ลมก็แฮงค่ะ ต้นกล้วยล้มอีกแล้วเฒ่า ต้นกล้วย
ล้มอีกแล้ว
น่ะ เอาค่ะท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้ก็พ้อกันคลิปหน้า มื้อแลงอย่าฟ้าวนอนเด้อค่ะท่านผู้ชม มาเบิ่งนำกันค่ะ สวัสดีค่ะ